อยู่บ้านนะเด็กๆ แม่ไปบ้านคุณตาคุณยายเดี๋ยวรีบกลับมานะ เฝ้าบ้านนะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวต่างจังหวัดกันนะครับ เราก็ออกเดินทางกันแต่เช้า ไปส่งเรือกันนะครับ ส่วนไปที่ไหนนั้น ก็ติดตามกันชมนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้มานอกสถานที่กันหน่อยนะครับ นี้เอาเรือ ไปส่งที่สวนครับ ครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มในเขตจังหวัดโคราชแล้วนะครับ ก็แวะพักเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ ก็มุ่งท่าเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็ชมทัศนียภาพกันไปก่อนนะครับ ก็เอาเรือลงรถนะครับ แล้วก็เอาไปส่งที่สวนกัน ถนนหนทางตอนนี้ดีแล้วนะครับ วันนี้ก็มานอกรายการนิดหนึ่ง อยากจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวกันนะครับ เราไปพร้อมกันเลยครับ เราใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ จากกรุงเทพมาบุรีรัมย์ อำเภอลำปลายมาศนะครับ ก็มากันเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ถึงที่อำเภอลำปลายมาศแล้วนะครับ ก็แวะซื้อน้ำมัน
โอ้มีเบ็ดมีลอกมาอะไรเต็มเลย
เพื่อที่จะเอามาเติมที่เรือลำนี้นะครับ ส่วนเรือเรือลำนี้จะไปทำอะไรก็ติดตามชมกันต่อไปครับ อันนี้ก็เป็นที่บ้านสวนที่ลำปลายมาศนะครับ และนี่ก็คือ
ค้างไว้ก็ได้
ที่สวนนะครับ เฉพาะที่สวนอันนี้เป็นสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ พันธุ์เพชรบ้านแพ้วนะครับ
โอ้ย
เนื้อที่ตรงนี้ประมาณ ยี่สิบ ไร่นะครับ
โซลาร์เซลล์
บริเวณที่จะปลูกมะพร้าวน้ำหอม อันนี้ก็คือใช้แบ็คโฮขุดยกล่องนะครับ เป็นร่องสวน คือจะมีน้ำล้อมรอบตลอดนะครับ นี่ก็มาชมกันครับ
ว่ามาหมวกง่ายพอน้อง
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมนำเรือลง
โอ้โหนะ
สวนกันนะครับ
ลืมไอ้ตำรวย
สวนใช้กันยังไงนี่เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันแบบยาวๆเลยครับ
ลืมเบิ่ง
ซึ่งพื้นที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็ทำนากันนะครับ ตามปกติ เราก็ได้มาปรับเปลี่ยน ลองเปลี่ยนดูนะครับ ลองปลูกมะพร้าวน้ำหอม ยี่สิบ ไร่นะครับ แล้วก็คือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมี สี่สิบห้า ไร่นะครับ ลงมะพร้าวน้ำหอมไป ยี่สิบ ไร่ แล้วก็อีก ยี่สิบห้า ไร่ก็จะปลูกเป็นสวนทุเรียน แล้วก็ปลูกบ้านพักนะครับ
ล้ำไหม
อันนี้เราก็มาปลูกเอาฤกษ์เอาชัยก่อนนะครับ เป็นต้นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับ จากอำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็นำมาปลูกทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบเก้า ต้นนะครับ เอาฤกษ์เอาชัยไว้ก่อนนะครับ
ฮอนด้า
เดี๋ยวท่านจับไว้จับเรือที
อันนั้นที่นั่งใช่ไหมเอ้ย
ครับโอ้มันไม่ใช่เจ็ดสิบโลแล้วมั้งเนี่ย
ร้อยแล้วมั้งใครจะขับ
ไปเอาลง
ใครจะขับแต่ลงน้ำก็เบาวัง
เอาโทรศัพท์ออกยังน่ะโทรศัพท์ไม่มีในตัวใช่ไหมเผื่อหล่นนะ
เอาเชือกผูกไว้บ้างเผื่อไปแล้วลงไม่ได้แล้วท่วมหัวได้นะมันจะตื้นได้นะ
จมจม
เอาตั้งแต่ปลายทางนู้นมาลง
เอาเชือกผูกก่อนไว้วันนั้นจะได้ดึงได้
เอาก้นลงไป
อันติดตรงนี้ลงอัน อันรูดลง
ต้องเอาทางนู้นขึ้นมาแล้วเอาทางนี้ลง ไป
อันติดตรงนี้ลงอัน อันรูดลง
ต้องเอาทางนู้นขึ้นมาแล้วเอาทางนี้ลง
นั่น เดี๋ยวนะจับไว้จับไว้ นั่นจับไว้ที
เราจะขึ้นไงขึ้นได้ป่ะ
อ๋อ โอ้ส่งกระบวย
ต้องมีไม้ค้ำยัน ต้องมีไม้ค้ำยันด้วยสิ
เฮ้ย
โชคยัง
ต้องโชกเปล่า
ยกแล้ว
มีสวิตช์เปิดปิดเปล่า
มี นั่น
เอ๊ะอันถ่ายวีดีโอนั้นก็กดปุ่มแดงนี่ใช่ไหม
ครับ
ต้องกดก่อนครับมันถึงจะถ่ายใช่ไหม
ครับ
มันท่วมแล้ว
โอ้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เป็นหรือเปล่า อย่าให้ดับอย่าให้ดับ เขาเปิดแรงขนาดไหนล่ะ
ไม่เป็น ไม่เป็น เอาไม้ไม้ไม้
ไม่ถึง
ครับสำหรับ คลองอันนี้ก็คือกว้าง สาม เมตรนะครับ ลึก สอง เมตร แล้วก็ระหว่างต้นมะพร้าวนะครับ ที่จะลงปลูกนี่ก็คือระยะห่างกันที่ หก เมตรนะครับ อันนี้ก็น้ำยังน้อยอยู่นะครับ ครับ ส่วนความยาวของคลองนี่ก็อยู่ประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ เราก็จะใช้เรือลำนี้นะครับ รดน้ำต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นต้นอ่อนนะครับ ทั้งหมดก็ ยี่สิบ ไร่นะครับ อันนี้ก็มือใหม่หัดขับครับ ก็ต้อง ลองไปเรื่อยๆล่ะครับ เดี๋ยวก็ปรับเข้าที่เข้าทางอีกครั้งหนึ่ง อันนี้อยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ ไม่มีไฟฟ้าแล้วก็ น้ำประปานะครับ แต่อนาคตนี่ก็จะติดโซลาร์เซลล์นะครับ ที่แห่งนี้ เพราะว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึงนะครับ
อ่าตอนนี้กำลังทดลองรดน้ำมะพร้าว ด้วยเรือรดน้ำ ยี่ห้อ ฮอนด้าห้าแรง ไว้ครับ
ครับ แล้วก็นี่ก็คือณวัฒน์นะครับ ซึ่งเป็น ข้าราชการบำนาญนะครับ อดีตเคยทำงานอยู่ที่กรมทรัพยากร ธรณี ก็จะมาลองขับเรือลำนี้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็มาติดตามชมกันครับ ถ่ายไปแล้วครับ เดี๋ยวลงให้ <laughs>
ไม้พายเนี่ย
แบบไม้ไอ้ไม้ตียุงนะ เอาไม้ตียุงก็ได้ ไม้ตียุงแล้วก็ทำแผ่น ได้ไหม
สตาร์ทเลยครับเนี่ยรออยู่ครับเนี่ยสตาร์ทเลยครับ
สตาร์ทเลย
โอ้โห ทีเดียวติดเลย <laughs>
มันเร่งอ่ะมันเร่งเร่งยังไง
โอ้มืออาชีพเนี่ยมืออาชีพ
ใช้อย่างทำแบบเนี้ย แต่ว่าก็ทำนี้ใหม่เลย
พี่อ้อยไม้นะว่าจ้ะ ไม้ ใช้รูปแบบใช้วิดีโอเรา
ยัง พอมันหมุนลุยลุยอยู่นั่น
ครับ ครับ อ่าด้านซ้าย ตัวซ้าย หัวจ่ายตัวซ้ายต้องปรับไปข้างหน้าอีก
แต่เวลาหันทางโน้นก็พอดีแหละ ตัวเนี้ย
คุณรอฟังมาพอ
อืม
น้ำไม่เห็นออกสงสัยยางข้างหลังเลย
ตัวดำหรือเปล่านะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ต้องไม้พายต้องเอาไม้พายแล้วแหละ
อันนี้มันไม้ค้ำถอดเลย
ต้องเอาไม้เอาเอาต้องไม้พายด้วยไม้พายด้วยเดี๋ยวไม่ต้องเอาไม้เลย เอามามายืนถ่ายตรงนี้นะวัดมา ทำไม้พายไม่ไม่ต้องนั่นเลยเอาไม้พาย ตวัดเอา ต้องใช้ไม้พาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแก้วเลย เดี๋ยวต้องต้องดับอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยเบาเบาไม่ได้ เบาได้ครับ ผมได้นะว่า นะ โอ้เบาเบาเดี๋ยวลองเบา เออ อ๋อเบาเบาแล้วจะดับ เฮ็ดไม้พายเอาก็ต้องนั่นดอก เอาเอาแบบว่าน่ะ ไอ้ไม้ตียุงน่ะเอามาสองอันเลยไว้ตะขวาง ไม้ตียุง
พี่อ้อยตีมันไหลลงเยอะเลยอ่ะ
อันนี้เนี่ย ไป
ไหลลงเยอะ
เอาไม้ตียุงเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ทำนี้แผ่นนี่อย่างอันหนึ่งเนี่ยแผ่นไม้นู้นเนี่ยแผ่นดีเลยแหละ
ไปวัดรถแล้วกันแรกมาเบิด ไปค่อยๆกันละ
ทางขวาทางขวา
จับบ่ทันเกีย
ทางขวา พี่ได้นะว่าหาที่เล่นไม่เจอ
ยังไม่ได้จะจับคันเร่งมันเลย
ครับนี่ก็เป็นพื้นนาก่อนที่เราจะเอ่อทำเป็นสวนมะพร้าวกันนะครับ อันนี้เป็นพื้นนาดั้งเดิมก็ปลูกต้นข้าว เป็นพันธุ์ข้าวหอมมะลินะครับ อันนี้ก็คือ สี่สิบห้า ไร่ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็มาปรับเปลี่ยน ครับนี่ก็คือแปลนสวนมะพร้าวนะครับ ซึ่งจะมีสระน้ำอยู่ข้างหน้านะครับ ประมาณหนึ่งไร่นะครับ แล้วก็ที่เหลือนี่ก็จะเป็น ที่ปลูก ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างแล้วก็ข้างหลังเนี่ยเราจะทำเป็นสวนทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านที่ร่างเอาไว้นะครับ ก็จะปลูกที่สวนนี้ ก็คือกว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตรนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ซึ่ง การที่จะขอบ้านเลขที่นี่ก็ต้อง มีแบบแปลนบ้านนะครับ มีห้องน้ำ เพื่อจะไปขอที่อบต.นะครับ เพื่อจะได้เลขที่บ้านมานะครับ ครับ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ แล้วก็คลิปวิดีโอนี้ ท่านอาจารย์สมานสำเริจลำนะครับ เป็นคนจัดทำขึ้น ก็ ใส่เพลงใส่อะไรแต่ผมต้องขอ อนุญาตเอาเพลงออกนะครับ ตัดเสียงออกเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ อันนี้ก็ได้สร้างบ้านน็อกดาวน์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเขียนแบบแปลนเมื่อให้ดูสักครู่นี้ ก็คือมีบ้าน หนึ่งหลังนะครับ กว้าง สาม เมตร ยาว หก เมตร แล้วก็มีที่เก็บของนะครับ มีหอถังน้ำนะครับ มีบ่อบาดาล บาดาลนี่เราขุดลึกประมาณ สามสิบ เมตรนะครับ วิดีโอนี้ก็ ท่านอาจารย์เป็นคนตัดต่อเองเลยนะครับ ถ่ายทำเอง นี่ก็พามาชมความคืบหน้าของสวนมะพร้าวกันนะครับ ต้นก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนพอดีก็ได้รับน้ำด้วย แล้วเราก็เติมน้ำด้วยบ่อบาดาลนะครับ จากโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็อนาคตนี่เราจะลง เอ่อ เกี่ยวกับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ เพื่อใช้ภายในบ้าน ก็ค่อยๆเติมไปครับ สำหรับ เอ่อ เครื่องสูบน้ำในบ่อบาดาลเป็น submerse นะครับ ขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ โดยใช้พลังงานจากแสง เอ่อ แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ สามแผงนะครับ อนุกรมกันนะครับ เพื่อจะใช้เป็นสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใส่แท้ง แล้วก็ เอาน้ำจากแท้งปล่อย ลงในสระน้ำนี่นะครับ ตามคลองไส้ไก่แล้วก็เอาไว้ใช้ อุปโภคบริโภคด้วยนะครับ และในการทำเกษตรครั้งนี้ก็ได้ยึดตามศาสตร์พระราชานะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มาปรับเปลี่ยน ก็คือแต่ก่อนเราทำนานะครับ แล้วก็ลองมาปรับเปลี่ยนเป็นสวนมะพร้าว แล้วก็สวนทุเรียน เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่นะครับ ซึ่งนาข้าวก็ยังปลูกอยู่นะครับ แต่ว่ามีแปลงอื่นด้วยนะครับ ก็ปลูกผสมผสานกันหลายๆอย่างนะครับ และผู้ที่สำคัญสำหรับที่อยู่เบื้องหลัง ในการทำเกษตรครั้งนี้ก็คือ ท่านอาจารย์สมานสำเริจลำ แล้วก็อาจารย์นภาศรีสำเริจลำนะครับ เป็นข้าราชการบำนาญครูครับ ซึ่ง เคย ดำรงตำแหน่งนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตลาดโพ แล้วก็เคยได้รับรางวัล Teacher Award นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ จังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็ เป็นที่ปรึกษาแล้วก็ อยู่เบื้องหลังนะครับ ของความสำเร็จในการทำเกษตรครั้งนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสวนทุเรียนที่อำเภอ โนนสุวรรณกันนะครับ ซึ่งห่างจากอำเภอลำปลายมาศประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เพื่อจะไปดูสวนทุเรียนกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ที่จะเอามาปลูกที่ แปลงของเรากันนะครับ ซึ่งราคาทุเรียนที่สอบถามมานะครับ อันนี้ปลูกได้ประมาณสิบปีแล้วนะครับ ก็คือเจ้าแรกที่เข้ามาปลูกเนี่ย แล้วก็ ปรากฏว่า ขายดีครับ ตกกิโลกรัมละ ที่เขาขายส่งนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ก็จะมีลงมารับซื้อถึงที่เลยนะครับ อันนี้ประเทศจีนก็จะเหมาไปหมด บางครั้งเนี่ยคนพื้นที่ก็ ยังไม่ได้กินเลยครับ ทุเรียน อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ อันนี้ก็ปลูกกันเยอะ เกือบจะทั้งอำเภอแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาปลูก เอ่อมันสำปะหลังแล้วก็ข้าวโพดกันนะครับ เราก็มาดูเป็นแนวทางไว้ก่อน ซึ่งระยะปลูกก็มีตั้งแต่ สี่ถึงหก เมตรนะครับ แล้วก็ ระยะห่างสุดก็คือ แปด เมตรนะครับ ที่สอบถามมา ส่วนน้ำที่ใช้เนี่ยเขาจะใช้เป็น น้ำบาดาลนะครับ คือสูบขึ้นมาพักไว้ แล้วก็ใช้ ปั๊มน้ำนะครับ เป็นไฟบ้านอีกทีนะครับ เป็นฉีดสปริงเกิลที่ ต้นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่ง ก็ ผมจะเอามาปลูกที่แปลงที่ลำปลายมาศนะครับ ก็คงเอาต้นพันธุ์ที่นี่แหละครับ ไปปลูก ก็ต้องลองกันดูครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาทุเรียนดีมากครับ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับ เพราะว่าความต้องการของประเทศจีนนี่สูงมาก วันนี้ก็ชมไปกันเรื่อยๆก่อนนะครับ และสำหรับที่อำเภอนี้ก็มีพันธุ์ทุเรียนขายด้วยนะครับ ก็เริ่มต้นอยู่ที่ต้นละ ห้าสิบ บาทจนถึง สามร้อย บาทนะครับ อันนี้ผมก็ได้ซื้อ ติดรถกลับไปด้วยนะครับ เพื่อไปทดลองปลูก ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ท่านอาจารย์ก็เป็นคนถ่ายทำแล้วก็ตัดต่ออีกนะครับ ผมก็ต้องตัดเสียงไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์ ครับ นี่ก็พามาชมสวนทุเรียนกันนะครับ ที่อำเภอ โนนสุวรรณ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ สำหรับคลิปนี้ผมก็ถ่ายทำแล้วก็จะขอเก็บไว้ดู เป็นสตอรี่เรื่องราวต่อไปนะครับ เดี๋ยวข้างหน้ามีการอัปเดตยังไงเนี่ยผมก็จะ นำมาเสนอต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ท่านผู้ใดมี ความคิดเห็นประการใดก็ ฝากคอมเมนต์มาได้นะครับ เผื่อผมจะได้ มีไอเดียใหม่ๆนะครับ ในการทำสวนในครั้งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ